สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณจะบ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะครับ อาจารย์ก็ว่างจากที่ตรวจดวงชะตาเสร็จในช่วงเช้าแล้วนะครับ ก็จะมาทำการบันทึกรายการนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ก็ ขอ แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสัก 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account ของอาจารย์นะครับ มาได้ที่ @209alrzo นะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นข้อความหรือมีรูปอะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิดอันนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้เลยนะครับ ว่า คุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็ดีนะครับใน YouTube นะครับ หรือแม้แต่จะเป็นช่องทางไหนๆก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้นำข้อมูลตรงนี้ไปเช็คนะครับ ในส่วนของพื้นดวงชะตานะครับ จะได้ใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับชัดเจนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ ใครที่ใช้วันกับเดือนมาตลอดนะครับ ก็ขอให้มาเช็คลัคนาราศีกับทางอาจารย์ได้นะครับ อันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อ2นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือที่ @209alrzo นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ แต่ข้อ 2 นี้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้พื้นดวงชะตาเราแบบละเอียดเลยเนี่ย มันก็จะมีผลทำให้เราบางทีเราเสพข่าวมาหรือเรารับรู้ว่าเอ้ยมีดาว นั้นดาวนี้ยกย้ายจะส่งผลอะไรกับเราบ้างนะครับ บางทีเราก็ได้ฟังข้อมูลในสิ่งที่ไม่ดีมา เราก็อาจจะตกใจหรือเป็นกังวลไปก็ได้นะครับ ว่าเอ๊ะมันจะส่งผลอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ หรือบางคนก็เครียดเพราะว่ารู้แต่ราศีอย่างเดียว แต่พอโดนนี่เอ้ยมันโดนเรานี่หว่า แต่จริงๆแล้วคุณไม่ใช่ลัคนาราศีนั้นต่อให้โดนก็ไม่ได้โดนแบบว่าจังๆนะครับ คราวนี้นะครับที่อาจารย์ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าปีพุทธศักราช 2565 นะครับ จะมีดาวใหญ่นะครับยกย้ายราศีนะครับถึง 3 ดวงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ดาวราหูนะครับในช่วงวันที่ 30 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับพอเดือนเมษายนนะครับวันที่ 8 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช 2565 ก็จะมีดาวพฤหัสบดีนะครับยกย้ายราศีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงกลางๆปีหน้านะครับก็จะอยู่ช่วง 7 กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับก็จะมีดาวมฤตยูนะครับที่ยกย้ายราศีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูก็จะมีช่วง ปลายปีอีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับช่วงวันที่1ธันวาคมนะครับปีพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฟังข้อมูลคร่าวๆอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าโอ้ปีหน้านี้มีดาวใหญ่ถึง3ดวงนะยกย้ายราศีถ้าเราไม่รู้พื้นดวงชะตาเดิมของเราเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ทราบไม่ว่าเราจะไปดูพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดผลอะไรกับเรามากน้อยอย่างไรนะครับก็ชัดเจนนะครับข้อ3นะครับ ในส่วนของท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับ ตรวจดวงชะตานะครับแบบ VIP นะครับกับทางอาจารย์นะครับประจำปีพุทธศักราช2565นะครับ ก็สามารถ add ไลน์ Official เขามาหาอาจารย์ได้ที่ @209LRZO เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แจ้งนะครับว่าต้องการตรวจดวงชะตาแบบ VIP นะครับซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีรายละเอียดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับคราวนี้ก็ถ้าใครยังไม่ทราบตรงนี้ก็สามารถนะครับเข้าไปที่อาจารย์แนทดูดวง Channel ได้นะครับจะอยู่ตรงหน้า Channel เลยนะครับเป็น EP 12นะครับก็ไปดูข้อมูลณตรงนั้นได้นะครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับใครสนใจก็สามารถที่จะนะครับ add ไลน์ Official เขานะครับมารีบสมัครกันได้นะครับ คราวนี้แต่ถ้าใครนะครับไม่สะดวกหรือสภาพคล่องทางการเงินช่วงเวลานี้ยังมีปัญหายังไม่ค่อยดีนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งมาใช้ solution ที่3นะครับ ให้คุณ ไปเช็คดูก่อนว่าข้อ1คุณรู้หรือยังถ้าคุณรู้แล้วคุณก็เข้าไปช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับคุณก็จะเห็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเนี่ยล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 เดือนอยู่แล้วแต่ล่าสุดตอนนี้ อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าไปถึง5เดือนกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ใช้ช่องทางเนี้ยในการที่จะดูได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็แจ้งเอาไว้นะครับชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2565นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับคราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นะครับโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพสหัชชะนะครับตั้งแต่14มกราคมนะครับไปจนถึง12กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับตั้งแต่ช่วง13กุมภาพันธ์ไปจนถึง14มีนาคมนะครับ กรรมศาสตร์ชะนะครับช่วงเวลานี้การงานนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีดีลมีการงานที่ต้องไปติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าหรือกับอะไรก็แล้วแต่หรือต้องไปพบปะเพื่อสร้าง connection นะครับเพื่อไปลุยงานนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับการงานนะช่วงเวลานี้ชัดเจนนะครับหรือแม้แต่ช่วงหลังจาก13กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับดาวจุลเรือนกัมมะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับว่าการงานคุณเห็นภาพและมีช่องทางคือถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่กับที่งานคงไม่เข้ามาหาคุณแน่ๆหรอกครับคุณจะต้อง present ต้องไปพบปะลูกค้าคุณต้องไปลุยนะครับต้องสู้ให้เต็มที่หรือต้องคิดวางแผนเตรียมตัวนะครับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆนะครับเพราะช่วงเวลานี้นะครับที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่าง drop ลงไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังยืนอยู่กับที่นะครับไม่มีการขยับตัวเนี่ยหรือไม่มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยนั่นหมายความว่า คุณเหนื่อยแน่นอนนะครับในอนาคตเพราะนั้นคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการเตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะลุยที่จะสู้นะครับต่ออุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยๆนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่ได้มาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสได้เตรียมตัวอย่างน้อย5เดือนกว่าๆนะครับเพราะวันนี้วันที่จะบันทึกรายการอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วต้นคลิปว่าตรงกับวันอังคารนะครับวันนี้คือวันอังคารที่24สิงหาคมนะครับปีพุทธศักราช2564นะครับ แต่การพยากรณ์วันนี้คือเป็นการพยากรณ์ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2565เพราะฉะนั้นคุณยังมีเวลาอยู่5เดือนเศษคุณเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับลุยเรื่องการงานเตรียมติดต่อเตรียมสื่อสารหรือว่าเตรียมเปลี่ยนเราเคยทำอะไรแบบเดิมๆเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วมันก็จะทำให้ คุณสามารถที่จะดำเนินการต่อหรือว่าลุยเรื่องงานต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับชัดเจนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่เรือนภพพันธุนะครับเรียกว่า นะครับเป็น4แก่ลัคนานะครับก็คือได้ปทุมเกณฑ์นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นหมายความว่าการเงินเนี่ย มันเหมือนจะดีนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครฟังคลิปอาจารย์นะครับมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะต้องเข้าใจว่าเอ้ยมันมีมุมที่เหมือนจะดีนะแต่มันยังดีไม่สุดนะครับเพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศี พิจิกอาจจะต้องรออีกนิดนึงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ วันนี้นะครับวันที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีนาเมษาอีกเดือนกว่าๆเองนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะยกย้ายเข้าสู่เรือนภพปุตตะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพราะว่าโคจรเข้าไปสู่เรือนภพปุตตะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอดใจรออีกนิดนึงนะครับคราวนี้จะดีอย่างไรหรือจะเป็นไปทิศทางไหนก็อย่าลืมนะครับติดตามชมในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็ถือว่าในมุมเนี้ยมุมของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังพอเป็นไปได้ครับเรียกว่ายังราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหนาถึงขนาดว่าย่ำแย่เลยนะครับก็ถือว่ายังลุยยังไปต่อได้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อีกมุมหนึ่งดาวศุกร์ก็มาอยู่ในเรือนของการเงินด้วยซึ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีถึง3ดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารเองดาวพุธเองดาวศุกร์เอง แต่ถามว่าการเงินก็อาจจะราบรื่นดีก็จริงแต่หาเงินก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานี้ดาวอังคารก็โคจรมาอยู่ในเรือนภพกระดุมพระก็คือเรือนการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสู้ให้เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งไปท้อแท้อย่าเพิ่งไปกังวลนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นกับเราไหมหรือจะเป็นอะไรไงไหมอย่าไปคิดพะวงให้เราเกิดความรู้สึกเหมือนกับจิตตกไปนะครับอย่างน้อยก็ให้รู้ไว้ว่าช่วงเวลาเนี้ยยังไงมันยังเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่นะครับคุณรู้แบบนี้แล้วหรือจริงๆถ้าใครได้ติดตามคลิปของอาจารย์มาเนี่ยคุณรู้มาตั้งแต่29มีนาคมปีพุทธศักราช2564แล้วนะครับ คุณก็ต้องลุยให้เต็มที่สิครับ เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นมุมที่ดีสำหรับตัวคุณแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นมุมที่ดีแต่คุณไม่ลุยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นมุมที่ดีคุณก็ต้องใช้ช่วงเวลาเนี้ยให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักของชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับ โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะนะครับปัตตนิกดุมภะตั้งแต่ช่วง19มกราคมนะครับไปจนถึง21กุมภาพันธ์แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะนะครับตั้งแต่ช่วง22กุมภาพันธ์ไปจนถึง31มีนาคมนะครับ ถามว่าเรื่องความรักในช่วงเวลานี้นะครับ ดีไหมอาจารย์ก็มองว่ามันก็เป็นมุมที่ใกล้จะปลดล็อกเต็มทีนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับไปยาวๆเลยตั้งแต่10กันยายนนะครับปีพุทธศักราช2563ดาวราหูโคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับเรือนคู่ครองหุ้นส่วนนะครับแล้วก็เล็งตัวเองนะครับตั้งแต่10กันยายนแล้วนะครับปีพุทธศักราช2563นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมันผ่านช่วงเวลานั้นเนี่ย มาพักใหญ่แล้ว ถ้าจะเกิดปัญหาหรือว่าถ้ามันจะแย่มันจะอะไรมันมีปัญหาแย่ไปตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะครับถ้าทุกวันนี้เรายังยืนอยู่ได้เรายังมีลมหายใจอยู่เราต้องลุยต้องสู้ให้เต็มที่นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าจะเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมีนาคมเนี่ย ดาวราหูก็จะยกย้ายแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนของมีนาคมนะครับดาวราหูก็จะยกย้ายไปแล้วก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ปลดล็อกไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับก็พยายามติดตามนะครับให้ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะชัดเจนแล้วว่าโอเคเดือนมีนาคมปลายเดือนดาวราหูยกย้ายพอเดือนเมษายนดาวพฤหัสก็ยกย้ายมันมีมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็นะครับอย่าลืมติดตามนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้ถ้ามามองกันในมุมของ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกรวมถึงอุบัติเหตุในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2565นะครับ ในช่วงมุมนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในมุมในส่วนของเรื่อง เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยในมุมตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะเหมือนกันแสดงว่านั่นหมายความว่าในเรื่องของการเงินต่อให้ราบรื่นก็จริงต่อให้อะไรก็จริงแต่ก็เขาเรียกว่า หาเงินไม่ง่ายช่วงเวลานี้ครับก็ชัดเจนนะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังหาได้อยู่เราก็ต้องลุยให้เต็มที่นะครับแต่มันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างก็ปล่อยมันช่างมันนะครับเราลุยให้เต็มที่กับดาวอีกดวงนึงนะครับ ดาวพุธนะครับมาจากดาวมาจากเรือนมรณะของพื้นดวงชะตานะครับมาอยู่เรือนการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เองเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยมันก็มีเกณฑ์ที่เราอาจจะต้องเขาเรียกว่าเจ็บป่วยอะไรบ้างรักษาตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีมุมโมเมนต์นี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะเกิดผลอะไรกับเรามากหรือน้อยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับ เราต้องรู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดครับเราถึงจะรู้ว่าอ๋อพอดาวโคจรมาทำมุมแบบนี้ส่งผลอะไรกับตัวเราบ้างนะครับ เราจะได้ไม่เกิดเขาเรียกว่าเกิดภาวะที่คิดมากเครียดวิตกกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่ภาพรวมเท่านั้นอย่าเพิ่งตกใจว่าอุ้ยแล้วเราจะยังไงมันยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องถึงขนาดว่าเราต้องไปซีเรียสไปเครียดขนาดนั้นนะครับมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุในพื้นดวงชะตานะครับมันก็จะมีช่วงแค่ช่วงสั้นๆนะครับอยู่ช่วง 26 กุมภาพันธ์นะครับจนถึง 6 เมษายนนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเกิด ขึ้น กับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปทุกๆคลิปนะครับพยายามอธิบายพยายามแจ้งให้เข้าใจว่าพื้นชะตาเดิมแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาดาวจรมาหรือว่ายกย้ายมาเนี่ยจะส่งผลก็ส่งผลไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2565นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลเนี่ยไปเตรียมความพร้อมนะครับที่จะลุยกับปัญหาเตรียมกับลุยกับอุปสรรคนะครับแล้วก็เอาไว้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าใครฟังแล้วต้องการอยากรู้พื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์แล้วก็มาเช็คดวงชะตากันได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนการ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับโชคดีนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าประมาทดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ